สำหรับ episode นี้ เราจะมาคุยถึงระบบออนไลน์ ห้า แบบที่ธุรกิจ มักจะสร้างกันนะครับ ความยากและ challenge ในด้าน User Experience Design ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นในเรื่องการใช้งาน และสิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึง ในการออกแบบ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่า คนที่เข้ามาใช้งานสามารถที่จะใช้งานมันได้ และระบบที่เราสร้างมานี้เป็นระบบที่ตอบโจทย์ให้ผู้ใช้ของเราจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาที่คุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ episode นี้ที่เราจะพูดถึง ระบบออนไลน์เนาะ หลักๆก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ ในการสร้างระบบออนไลน์ ระบบดิจิตอลนะครับหรือว่าเป็นคนที่สร้างระบบอยู่แล้ว และระบบที่สร้างมามันมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานของ user user ไม่ใช้ user ใช้งานไม่ได้ โดยหลักๆก็จะพูดถึงทั้งการเปลี่ยนระบบปัจจุบันที่มีที่อาจจะเป็นอยู่ในรูปแบบออฟไลน์เนาะรูปแบบที่บอกว่าไม่ใช่ดิจิตอลไม่ใช่ออนไลน์ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนระบบปัจจุบันที่มันมีเนี่ยให้มันกลายเป็นออนไลน์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นระบบภายใน ระบบให้ลูกค้าใช้ หรือแม้กระทั่งเราอยากจะสร้าง digital product ขึ้นมาจริงๆเลย เป็นระบบใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ episode นี้ก็จะจะ base on มุมมอง แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมได้เคยเห็นมาเกี่ยวกับระบบออนไลน์เนาะว่าพอเราพูดถึงคำว่าระบบออนไลน์เนี่ยมันมีรูปแบบประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยผมขอแบ่ง ระบบออนไลน์เนี่ยออกเป็นคร่าวๆห้าแบบแล้วกัน ในห้าแบบนี้ผมขอแบ่งเป็นสามกลุ่มเนาะกลุ่มแรกเนี่ย เป็นระบบออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับ workflow การทำงาน ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ย user เนี่ยมีการ ทำใน workflow พวกนี้อยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่ คือเป็นสิ่งที่เขาเคยทำอยู่แล้ว แต่อาจจะทำในรูปแบบออฟไลน์ และเราอยากจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นออนไลน์แทน พวกแบบว่า workflow การส่งเคลมเงินประกันเอ่อ workflow การ ลางานอย่างเงี้ย workflow อะไรต่างๆนานาที่มันเป็นสิ่งที่ ถึงแม้ไม่มีระบบออนไลน์ คนก็ต้องทำมันอยู่ดี แต่ว่าอาจจะต้องทำโดยการใช้ใช้กระดาษ ใช้แบบฟอร์ม อะไรต่างๆ นานาเนี่ยเนาะฮะหรืออาจจะต้องทำผ่านโทรศัพท์เนี้ยเช่นต้องโทรหา call center เพื่อทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพูดถึงระบบเกี่ยวกับ workflow เนี่ยสองประเภทนะฮะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันอีกที กลุ่มที่สองบ้างก็คือพวกระบบเกี่ยวกับการขายของขายของขายของเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นระบบที่แบบว่าเราเปิดร้านขายของทางออนไลน์เนาะหรือว่าจะเป็นระบบหน้าร้านเราอะไรเงี้ยหรือเราเป็นโรงงานผลิตอะไรต่างๆนานาเราต้องการนำข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานเราไปตั้งในออนไลน์เนาะให้คนแบบเข้ามา search หาข้อมูลเกี่ยวกับเราได้อะไรเงี้ย หลักๆกลุ่มนี้คนที่เราเสิร์ฟเนี่ยจะเป็นคำว่าลูกค้าหรือ customer หรือ client เนี่ยจริงๆเลย มีเพื่อขายของนะกลุ่มนี้ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยขอแยกเป็นกลุ่มต่างหากของมันเลยนะครับก็คือพวกสตาร์ทอัพเนาะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะมาพูดถึงให้ฟังกันอีกทีนั่นคือสามกลุ่มห้าแบบเนาะ กลุ่มแรกคือเกี่ยวกับ workflow การทำงานใช่ไหมคือ flow ที่มันมีอยู่แล้วนะครับกลุ่มสอง คือกลุ่มที่เกี่ยวกับการขายของขายของแล้วก็กลุ่มสามคือกลุ่มเกี่ยวกับพวกสตาร์ทอัพ ขอไปยัง กลุ่มแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับกลุ่มที่เกี่ยวกับ workflow หรือพวกระบบที่มันเกี่ยวข้องกับระบบงานและไอ้ระบบงานเนี่ยผมแยกมันออกเป็นสองแบบนะครับ หนึ่งคือสำหรับ internal หรือคนภายในองค์กรใช้ สองคือสำหรับ external หรือว่าสำหรับลูกค้าใช้นะครับ ทีเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างระบบคนภายในระบบภายนอกเนี่ย ระบบแรกก่อนละกันระบบสำหรับคนภายในเนาะก็หลักๆที่มักจะเห็นกันบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นพวกแบบเช่นระบบแบบ เอช อาร์ เงี้ย ระบบของฝ่ายบุคคลเนาะ ให้คนพนักงานในองค์กรใช้ใช่ไหมระบบ เอช อาร์ ทำอะไรบ้างก็เช่นแบบเป็นระบบลางานระบบเอ่อขอหนังสือรับรองระบบเช็คยอดเงินเดือนขอสลิปเงินเดือนระบบลาป่วยระบบเบิกเงินอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นระบบที่ ถ้าองค์กรไม่ใหญ่มากก็จะเป็นออฟไลน์ใช่ไหมคือทำเป็นแบบ manual มีเรื่องจะเบิกมีเรื่องจะอะไรก็วิ่งเข้าไปหาคนที่เป็น เอช อาร์ บริษัทให้เขาทำกระดาษทำ paper อะไรเงี้ยให้พอวันดีคืนดีอยากจะเปลี่ยนพนักงานเริ่มเยอะเนอะอยากจะเริ่มเปลี่ยนไปใช้ระบบทางออนไลน์นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่มีแค่ระบบ เอช อาร์ เนอะมันก็จะหมายถึงระบบอื่นๆด้วยคือหลักๆระบบแบบแรกเนี่ยคือระบบที่มันเคยมี workflow ของคนภายในใช้เนี่ยเป็นออฟไลน์มาก่อนแล้ววันดีคืนดีอยากเปลี่ยนเป็นออนไลน์เนาะซึ่งคำว่าองค์กรในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงองค์กรที่เป็นธุรกิจอย่างเดียวเนาะ แม้กระทั่งองค์กรเช่นมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย workflow ของคนในองค์กรมหาวิทยาลัยก็ก็ได้แก่พวกแบบว่าระบบลงทะเบียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมระบบที่นักศึกษาสามารถเข้าไปเลือกวิชาเรียนได้แล้วก็ลงทะเบียนวันที่เปิดรับอะไรเงี้ยไปเลือกนู่นนี่นั่นไปเช็คเกรดเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็น workflow ที่ ถึงแม้ว่าไม่มีระบบออนไลน์มันก็มี need อยู่แล้ว need มันสำคัญมากเพราะมันเป็น core หลักที่ staff ภายในหรือคนภายในเนี่ยมี need ที่ต้องทำไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องทำทีเนี้ยจาก episode ที่แล้วเนอะเราพูดไปว่าสิ่งสำคัญของการสร้าง Product ให้คนใช้เนี่ยมันก็จะมีสองอย่างก็คือ useful กับ usable ใช่ไหม useful คือ ตรงตาม need ของคนใช่ไหม ส่วน usable เนี่ยก็คือว่าเมื่อตรงตามนี้ของคนแล้วคนใช้งานมันได้ง่ายหรือยากแค่ไหนนะครับจะสังเกตเห็นว่าระบบแบบแรกเนี่ยระบบสำหรับคนภายในเนี่ยมันเป็นระบบที่ยังไงก็มี need เนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่ยังไงคนในองค์กรก็ต้องทำดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ challenge เลยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยเราสร้างระบบมาเนี่ยมันจะตรงตาม user need หรือเปล่าเพราะยังไงก็ตรงแน่นอนใช่ไหมคำว่า useful เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยไม่ใช่ challenge เลยปล่อยได้สบาย challenge หลักๆของระบบพวกนี้คือเรื่อง usable มากกว่า การออกแบบต้อง make sure ว่ามันใช้งานง่ายมันสำคัญมากเพราะว่าถ้าสมมติว่าระบบพวกนี้มันใช้งานยากขึ้นมาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคนภายในองค์กรต้องใช้เวลาเยอะแยะมากมายกว่าที่ควรจะเป็น ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเนี่ยคือหลายๆที่เนาะไม่เคยสนใจระบบพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นระบบที่ให้คนภายในองค์กรใช้ไงมันไม่ใช่ระบบที่ให้ลูกค้าข้างนอกใช้เพราะว่าถ้าระบบให้ลูกค้าข้างนอกใช้แล้วมันใช้ยากเนี่ยมันเสียหน้าตาเราบริษัทใช่ไหม ระบบคนภายในอุ้ยคนภายในเดี๋ยวจัดคอร์ส training ไปเดี๋ยวให้ เอช อาร์ ไปสอนเดี๋ยวให้เรียนรู้ด้วยตัวเองเดี๋ยวทำคู่มือโหลดไปนั่งอ่านเอาเองแล้วกันหรือว่าใช้ไม่เป็นก็ลองถามคนข้างๆเอาหรือให้โทรถามแผนก เอช อาร์ เอาเองหรือโทรถามฝ่ายทะเบียนคณะเอาเองไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปนั่งลงทุนมากมายเพื่อทำดีไซน์ให้มันดีเลยสิ่งที่มันเกิดก็คืออะไรสิ่งที่มันเกิดคือกลายเป็นว่า ไอ้เวลาที่คนต้องเสียกับการเรียนรู้หรือว่าคอร์สในการที่ต้องทำคลาส training และถ้ายิ่งระบบมันซับซ้อนมากมันแปลว่าคนถึง train ไปก็ยังใช้ไม่เป็นอยู่ดีใช่ไหมสุดท้ายก็ต้องโทรหา call center โทรหา เอช อาร์ ไอ้จุดนี้เป็นจุดที่องค์กรหลายๆครั้งเนี่ยไม่ไม่ใช่มองเห็นกันนะว่า ไอ้เวลาของพนักงานที่มันเสียไปเนี่ยกับการที่เขาใช้ระบบพวกนี้ไม่เป็นเนี่ย มันเป็น cost เยอะขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบพวกนี้อย่างที่บอกมาระบบ เอช อาร์ เนี่ยมันไม่ใช่ Business มันไม่ได้สร้างเงินให้บริษัทนะมันเป็นระบบที่ administration ใช่ไหมระบบคนภายในใช้อย่างเงี้ยบางระบบก็อาจจะเป็นระบบที่สร้างเงินให้บริษัทบ้างเช่นแบบอ่ะระบบเอ่อ พี โอ เอส Point of Sale อย่างเงี้ยสำหรับพนักงานที่สาขาใช้เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น อย่างเงี้ยเขาจะมีเครื่องกดของเขาใช่ไหมเขาก็จะมีพวกระบบ Point of Sale พวกเนี้ย ทีเนี้ยไอ้ระบบพวกเนี้ยถึงแม้ว่าลูกค้าไม่ได้เห็นมันตรงๆแต่มันก็มีความสำคัญมากและก็ไอ้คำว่า usable หรือ usability เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่สนใจเรื่อง usability เนี่ยอย่างที่บอกพนักงานเสียเวลามากเกินไป มันกลายเป็นว่าคอสของบริษัทเราที่เราเสียเวลาจ้างพนักงานคนนี้มาทำงานใช่ไหมมาสร้างเงินให้บริษัทกลายเป็นก็ต้องไปเสียเวลามากขึ้นเป็นพิเศษกับการงกงกเงินเงินหาวิธีใช้ตัว tools พวกนี้เนาะ เพราะมันใช้ยากเกินไปใช้หลายทีก็ยังจำวิธีใช้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Cost ของการทำ training ก็เช่นเดียวกัน ยิ่งระบบซับซ้อนมาก cost ในการสร้างระบบ training ก็มากตามไปด้วย แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วยใช่ไหมครับ คือพอเวลาที่คนใช้ไม่ได้เนี่ย คนก็ต้องโทรหา เอช อาร์ โทรหา เอช อาร์ ก็เป็น cost อีก พนักงาน เอช อาร์ แทนที่จะไปทำอย่างอื่น กลายเป็นว่าก็ต้องมานั่ง support ในเรื่องตรงนี้แทน จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย หลาย ๆ ระบบที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่เคยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่อง usability หรือการใช้งานง่ายเท่าไหร่เนี่ย มันกลายเป็นว่าไอการที่เราให้ workflow พวกนี้ไปทำออฟไลน์ ไปทำกับกระดาษ ไปเดินเจอไปคุยกับคนเนี่ย อาจจะประหยัด cost ได้มากกว่าการทำออนไลน์ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้น่ากลัวเหมือนกัน ส่วนถ้าเราพูดถึงระบบอย่างเช่นพนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น เงี้ยระบบ พี โอ เอส เงี้ย หลาย ๆ ครั้งระบบที่มันอยู่ใกล้ลูกค้าเงี้ยถึงแม้ลูกค้าจะไม่ได้ใช้ตัวระบบเอง แต่มันเป็นระบบที่พนักงานใช้ต่อหน้าลูกค้าใช่ไหมถ้ายิ่งระบบมันยากซับซ้อนมันใช้งานยาก มันมีปุ่มที่พนักงานมักจะกดผิดบ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้กระทบต่อ customer experience เหมือนกันใช่ไหมคือพนักงานแทนที่จะใช้เวลาคิดเงินแล้วปิดการขายได้ภายในแบบ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีอย่างเงี้ยอาจจะต้องกลายเป็นใช้ สอง นาที สาม นาที ดีไม่ดีพนักงานกดผิดกดถูก ไม่รู้ว่าต้องกดยังไง ต้องไปวิ่งเรียกผู้จัดการสาขามาช่วยสอนอย่างเงี้ย กลายเป็นใช้เวลามากขึ้นไปอีก ลูกค้าก็บ่นใช่ไหมการรับลูกค้าได้ก็แย่ลงไปอีก แทนที่เราจะรับลูกค้าได้แบบชั่วโมงหนึ่งสามสิบ คน อาจจะกลายเป็นชั่วโมงหนึ่งเหลือแค่ สิบห้า คน สิบ คนเงี้ยเสียโอกาสขายไปอีกนะครับ มันกระทบ business แต่ business ไม่ค่อยวัดผลกันตรงนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค ระบบแรกพูดซะยาวเลย ก็คือระบบ workflow แบบที่ หนึ่ง ระบบสำหรับคนภายในเนาะระบบที่ สอง เกี่ยวกับ workflow เหมือนกัน แต่สำหรับคนภายนอกแหละ ก็คือระบบเพื่อช่วยให้ลูกค้าทำ workflow อะไรบางอย่าง เช่นสมมติว่าอย่างธุรกิจ เช่นประกันเงี้ยธุรกิจประกันก็จะมี workflow ที่ลูกค้าต้องทำเช่น ติดต่อเคลมประกันใช่ไหมเอ่อเช็คยอดเอ่อต้องการจ่ายเบี้ยประกันประจำปีอย่างเงี้ยระบบธนาคารก็จะมี mobile banking app ใช่ไหมแอปให้ลูกค้าเข้ามาฝากถอนโอนจ่ายได้ เช็คยอดได้อะไรเงี้ยคือปกติ workflow ตรงนี้เป็น workflow ที่ลูกค้าต้องทำอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าไม่มีระบบออนไลน์ ลูกค้าก็ต้องทำอยู่ดี แต่ว่าลูกค้าก็จะใช้ channel อื่นในการทำใช่ไหมเช่น ไปที่สาขาธนาคาร ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยนะครับ หรือบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็น workflow ใหม่เลยด้วยซ้ำคือเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้ามี need แรงมาก แต่มันทำไม่ได้เนาะ เช่น ระบบไปรษณีย์ใช่ไหมคือไปรษณีย์สมัยก่อนเนี่ยระบบ tracking ระบบอะไรมันยังไม่มีเท่าไหร่ คือแบบส่งไปรษณีย์ไปก็ตามบุญตามกรรมเนาะ แต่เราก็รู้กันดีเนาะว่าตรงนี้มันมี need ที่แรง คือใครๆก็อยากรู้ว่าของที่ส่งไปแล้วเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว จะถึงมือคนรับหรือยัง อีกนานไหมจะถึง แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีเลข tracking ใช่ไหมสามารถไปกรอกทางออนไลน์ แล้วก็เช็คและติดตามผลได้ หรือมีแอปพลิเคชันในการติดตามผลได้อะไรเงี้ย แบบที่สองเนี่ย ระบบเพื่อให้ลูกค้าทำอะไรบางอย่างได้เนี่ยมันจะคล้ายๆระบบแบบแรกเนาะผมถึงได้รวมกันว่าเป็นระบบเกี่ยวกับ workflow คือมันเป็นระบบที่ flow การใช้งานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่ามี needs นะครับถึงแม้ระบบไปรษณีย์เนี่ยเออระบบ track ติดตามการส่งไปรษณีย์เนี่ยมันอาจโอเคอาจจะเมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมแต่ว่า need มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าลูกค้ามีความต้องการอยากจะเช็คว่าพัสดุที่ส่งไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ระบบพวกนี้ก็แน่นอนเนาะถ้ามันยิ่งใช้ยากยิ่งแย่ อันเนี้ยกระทบกับ customer experience โดยตรงเลย แทนที่ลูกค้าจะสามารถทำอะไรง่ายๆได้ด้วยตัวเอง สุดท้ายใช้ไม่ได้ ก็ต้องกลับมาพึ่งพาพึ่งพิง call center เราอยู่ดีนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยกลายเป็นว่า ระบบที่มันไม่เสถียรอย่างเงี้ยคือ down ตลอดเวลา มันกลายเป็นว่าลูกค้าทำอะไรไม่ได้ ก็โดนลูกค้าด่าใช่ไหมกลายเป็นกระทบ customer experience ลูกค้าไปบอกต่อ กระทบต่อเอ่อ reputation ของบริษัทอีก การจะทำระบบพวกนี้ให้ดีก็คือนอกจาก usability ต้องดีดีกว่าข้อแรกอีกเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกข้อแรกมันเป็นพนักงานภายในใช้ มันก็ยังแบบโอเคทำให้ดีระดับหนึ่งพนักงานภายในเนี่ย ยังมีความอดทนในการทนใช้ของที่ใช้ยาก มากกว่าลูกค้าข้างนอก จริงไหมฮะเพราะพนักงานเขาถูกจ้างเข้ามาทำงานไง แต่สำหรับลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องใช้งานได้ง่าย เทียบเท่ากับคู่แข่งของเราได้ เพราะว่าลูกค้าจะมีการ compare กันทุกวันเนาะเดี๋ยวนี้มีการแบบว่าโพสต์ทางออนไลน์โพสต์ทางพันทิปเงี้ยมีการอ่านรีวิวตลอด ถ้าเราทำแย่กว่าคู่แข่งมากเนี่ยมีโอกาสโดนนำไปโพธนาใน โซเชียลมีเดียได้นะครับ แล้วก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ คือสองระบบที่พูดมาเนี่ย ระวังคำว่ามันต้องมีออนไลน์ คือสาเหตุที่หลาย ๆ ครั้งอ่ะจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาก็คือว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยสร้างระบบออนไลน์ เพียงเพราะว่าท่องไว้ในใจว่า เอ้ย มันต้องมีออนไลน์สิ การสร้างออนไลน์มันจะเป็นหน้าเป็นตาให้องค์กรเรา อันเนี้ยอันตรายมากเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดคือเราแค่อยากจะสร้างแต่เราไม่ได้สนใจ user experience จริง ๆ ไม่ได้สนใจว่าคนจะใช้งานมันได้หรือไม่ได้ กลายเป็นว่าพอคนมันใช้ไม่ได้เนี่ย แทนที่มันจะเป็นหน้าเป็นตาสร้างอะไรให้เราเนี่ย มันทำร้ายเราเข้าไปอีกนะครับ cost ที่เกิดจากการที่ user คนใช้งานของเราเนี่ยใช้งานมันไม่ได้ ต้องมานั่งเรียนรู้เพิ่มเติม ต้องมานั่งโทรหา call center เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนภายในหรือคนภายนอกก็ตาม ยิ่งคนภายนอกยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกตัวที่ว่าเขาก็จะนำไปโพธนาใช่ไหม กลายเป็นแบรนด์ของเราก็เสียชื่อเสียงลงไปอีก ทำร้าย business ไปเพียงเพราะว่าเราท่องว่าต้องมีออนไลน์ มันน่ากลัวมากเราต้องระวังว่าอย่าจะแค่ สร้างระบบเพียงเพื่อให้เป็น tool ไปโปรโมทสร้าง image ให้องค์กรเรานะครับ แต่ว่าคนที่ต้องมา suffer ต้องมาทนทรมานคือลูกค้ากับพนักงานภายในเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายมันจะกระทบ business มากกว่าแค่ image ที่ได้นะครับ แถมดีไม่ดีเสีย image เข้าไปอีกนะครับ ก็ขอจบ ภาคแรกนะครับของระบบออนไลน์ทั้ง ห้า แบบไว้เท่านี้ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยว ใน episode หน้ามาพบกับอีก สาม ระบบที่เหลือนะฮะ ถ้าเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์กับคุณนะครับ อย่าลืมกด follow ในช่องทางที่คุณรับชมรับฟังด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีคอมเมนต์ มีไอเดีย มีคำถาม มีสิ่งที่อยากฟังเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดที่ลิงก์แนะนำติชมพอดแคสต์ที่อยู่ในรายละเอียดของ episode นี้เพื่อให้ feedback กับเราได้นะครับ แล้วพบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ